一、二、三，เฮ้ยไม่น่าใช่นะ一、二、三 แล้วก็อะไรอีกนะ
เราซื้อหญิงทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็นับเลขภาษาจีนนะคะเราซือยูมันต้องนับยังไงเหรอคะ
แสดงว่าเราซื้อหญิงยังไม่ได้เข้าไปดูคลิปสอนภาษาจีนห้องจีนสีเกิดแน่นอนเลย
ต้องไปดูได้ที่ไหนคะ
ต้องไปดูที่
ห้องจีน
สีเกิด สวัสดีครับ ห้องจีนสีเกิด YCT 1 EP ที่ 1 เรื่องการนับเลขนะครับวันนี้เราซือยูจะมาสอนนับเลขภาษาจีน1ถึง10 กันนะครับ มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ1 e e 1 2 2 3 3 3 4 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 9 10 10 10เราลองมาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะครับ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 ต่อไปนะครับเราซือยูมี วิธีการนับเลขภาษาจีนง่ายๆด้วยการนับด้วยมือของเราเองครับ เริ่มจากเลขหนึ่งเลยนะครับ e e 1ทำแบบนี้นะครับ 2 2สู้ๆนะครับ2สู้ๆนะครับ3 3 3ครับ4 4 4นะครับ อู 5นะครับ 六六 6 6แบบนี้นะครับ六 6 七七 7แบบนี้นะครับ7นะครับ7 七 7 8 8 8 8นะครับ 九九 เก้า เก้าแบบนี้นะครับ ทำมือเป็นตะขอแบบนี้นะครับ9 9 9สุดท้าย十十 10 10ลองมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะครับ1ถึง10วิธีการนับเลขภาษาจีนด้วยมือนะครับ一二三四五六七八九十เก่งมากเลยครับเราซื้อยูมี challenge ในการนับเลขภาษาจีนด้วยมือกันวิธีการเล่นนะครับใช้มือขวาชี้ มือซ้ายนับตัวอย่างเช่น อี หลังจากนี้ให้สลับมือนะครับมือซ้ายชี้มือขวานับ เออ ต่อไปนะครับสลับอีกนะครับมือขวาชี้มือซ้ายนับ三四五ลองทำอีกหนึ่งรอบนะครับ一二三四五เก่งมากๆเลยครับต่อไปเราซื้อยูมี challenge มาให้เราซื้อทั้ง3คนได้ทำกันมาดูกันว่าใครทำได้หรือไม่ได้นะครับพบกับเราซื้อทั้ง3คนกันเลยครับ อ้าว
เฮ้ย
คนแรกครับเราซื้อน้ำเชื่อมครับ คนที่สองเราซื้อหญิงครับ คนที่สามเราซื้อบีครับ และคนที่สี่เราซื้อสุดหล่อนะครับเราซื้อยูเองครับ
ไป
เดี๋ยว
ไม่บอกกติกาเหรอ
อ๋อกติกาบอกแล้ว
อ้าวกติกา
เอาไปครับ พร้อม一二三四五ห้า มีคนทำผิดไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีต่อไปเราจะเพิ่มความยากเข้าไปคือนับ1ถึง10นะครับ1ถึง10มาลองดูกันนะครับว่าใครจะทำได้หรือไม่ได้ จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเฮ้ย
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า แต่ ถ้าเราซื้อคนไหนทำผิดพิมพ์ชื่อเราซื้อใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับพร้อมนะครับเราซื้อ
พร้อมค่ะ
一二三四五六
เรียกยังไงอ่ะ
七八九十เอาละครับสำหรับวันนี้เราซื้อทั้ง4คนขอตัวไปก่อนใจเจี
ใจเจียนค่
ยน
พบกันใหม่ EP หน้านะคะ
ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะทำได้ไหมเอ่ยที่เราซื้อสอนนับเลขไปเมื่อกี้ ไหนลองมาทบทวนทำตามพร้อมๆกันพร้อมกับทำมือดูนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ 一一二二三三四四五五六六七七八八九九十เห็นไหมคะ十พอจะทำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าบางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า1ถึง10 นับได้แล้ว แล้วต่อไป1ถึง100 จะนับยังไง ไม่ยากเลยค่ะ ลองดูนะคะ เรานับ1ถึง10 ได้แล้วก็คือ一二三四五六七八九十11เราก็แค่十一เห็นไหมคะ十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十二十ยังดูในหลักสิบอยู่ใช่ไหมคะ พอ 21 ไม่ยากเลยแค่เอา 10 ไปแทรกตรงกลาง二十一แค่นี้เองค่ะ เห็นไหมคะ二十一แล้วก็ไล่ต่อไปเรื่อยๆ เป็น三十四十五十六十七十八十九十แล้ว100ล่ะคะ พูดว่ายังไง พร้อมๆกันนะคะ 一百ออกเสียงนะคะ 一百เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยในการนับเลข1ถึง100 ของเราวันนี้สำหรับคลิป YCT 1 คลิปที่ 1 ของวันนี้นะคะ นักเรียนลองไปทบทวนกันดู ว่านับเลข1ถึง100 ได้หรือยังพร้อมกับทำมือไปด้วยนะคะ ใครที่ทำได้คอมเมนต์มาบอกด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย 再见。